แนวข้อสอบเรขาคณิตวิเคราะห์ข้อที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็บอกว่าให้เส้นตรง แอล หนึ่ง เนี่ยผ่านจุด A แล้วก็ตัดแกน x ที่จุด B นะครับ แล้วก็ ถ้าเส้นตรง แอล สอง เนี่ยผ่านจุดกึ่งกลางของ เอ บี แล้วก็ตั้งฉากกับ แอล หนึ่ง ถามว่าสมการของ แอล สอง เนี่ยคือช้อยไหนนะครับ ข้อนี้ถ้าไม่วาดรูปเนี่ยมึนแน่นอนนะครับ เราก็ต้องวาดรูปนะครับอ่าอันนี้เป็นเรื่องของการหาสมการเส้นตรงใช่ไหมครับ ตอนนี้มันมีเงื่อนไขว่าอะไรบ้างครับ มันมีเงื่อนไขว่า ผ่านจุดกึ่งกลาง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องหาจุดกึ่งกลางของ เอ บี เนาะ ก่อนอื่นเนี่ยเราสังเกตนะครับ จุด A นะฮะ จุด A เนี่ยมันคือจุดศูนย์ สี่ x เป็นศูนย์ y เป็นสี่ อย่างนี้แสดงว่ามันคือจุดตัดอะไรฮะ ตัดแกนอะไร ดูออกไหม ถ้า x เป็นศูนย์เนี่ย แปลว่าตัดแกน y ใช่ไหม x เป็นศูนย์ แปลว่าตัดแกน y ที่เลขสี่ นะครับ แล้วก็ จุด B เนี่ยนะฮะ x เป็นลบสาม y เป็นศูนย์ ถ้าสมมุติว่า y เป็นศูนย์ เขาเรียกว่าจุดตัดแกน x ถูกไหม แสดงว่าเส้นตรง เอ บี เนี่ย มันเป็นเส้นตรงที่ตัดแกน y กับแกน x นะฮะ แล้วทีเนี้ยเราก็เอาจุดมาพลอตดูซิ นะ จุด x ศูนย์ y สี่ นะครับ สมมุติว่านี่เป็นแกน x นี่เป็นแกน y เนาะ ดูทางซ้ายสุด ถ้าสมมุติว่าอ่ามันเป็น x ศูนย์ y สี่ มันก็น่าจะประมาณนี้ถูกไหม นะ x เป็นศูนย์ y เป็น สี่ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ x เป็นลบสามก็น่าจะอยู่ตรงนี้ถูกไหมฮะ x เป็นลบสาม y เป็นศูนย์ มันก็จะเกิดสองจุดนี้ขึ้น ดังนั้นเส้นตรงที่มันจะมาตัดเนี่ย มันก็น่าจะลากเอียงประมาณนี้ ถูกไหม น่าจะเอียง แนวแนวนี้นะครับ เราก็ เริ่มประกบล่างนะ ประมาณนี้เนาะ อ่าแล้วไอ้เจ้าศูนย์ สี่นี่คืออะไรนะศูนย์ สี่นี่คือจุด A นะครับ ส่วนลบสาม ศูนย์เนี่ยก็คือจุด B ใช่ไหมครูครับก็ลากนี่คือจุด A จุด B นะครับ โอเคนะ ทีนี้ เขาให้เงื่อนไขมาเนาะอันนี้คือ แอล หนึ่ง นะครับ แอล หนึ่ง นะ มันเป็นลักษณะแบบนี้ เขาให้เงื่อนไขมาว่า แอล สอง นะครับ เส้นตรง แอล สอง เนี่ยผ่านจุดกึ่งกลาง แล้วก็ตั้งฉากกับ เอ บี เราก็เลยน่าจะได้ประมาณนี้ว่ามันจะต้องตั้งฉาก ใช่ไหมฮะ นี่ก็น่าจะเป็นเส้นตรง แอล สอง ทันไหม นะเส้นนี้คือ แอล สอง แล้วก็มีการมีการตั้งฉาก ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องหาก็คือจุดกึ่งกลางตรงนี้ แล้วก็ความชัน คือจากหลักการที่เราเรียนมาน้องๆจำได้ไหมครับว่า ถ้าเราจะสร้างเส้นตรงสักเส้นหนึ่ง เส้นตรง แอล สอง เราก็ต้องรู้จุดผ่านกับความชันนะดังนั้นถ้าสมมุติว่าจุดผ่านนี่คือจุด M ซึ่งยังไม่รู้ว่าเป็นเลขอะไร เดี๋ยวเราไปหามานะครับ แล้วก็หาความชันของ แอล สอง ด้วย ต้องหาทั้งสองอย่างนะครับ โอเคนะอืมหาอย่างไร หาอย่างไร อ่ะ เริ่มต้นจากจุดกึ่งกลางก่อน หาพิกัดของจุดกึ่งกลางนะครับ หาจุด M จุดกึ่งกลางคืออะไร ให้เอา x กับ y เนี่ยบวกกัน เอา x กับ x เนี่ยบวกกันหารสองใช่ป่ะ อ่า จุดกึ่งกลางของ เอ บี ก็ให้เอา ศูนย์ บวกกับลบสาม ทันไหมฮะ จุดกึ่งกลาง ถ้าหาพิกัด x ก็คือเอาลบสามบวกศูนย์แล้วหารด้วยสองใช่ไหมอืม ก็จะได้ลบสามส่วนสอง ส่วน y ก็คือเอาค่า y บวกกันนะครับ y ก็คือศูนย์กับสี่ใช่ไหม บวกกันหารสองก็จะได้เท่ากับสอง เพราะฉะนั้นพิกัดของจุด M ก็คือเท่าไหร่ครับ มี x เป็นลบสามส่วนสอง มี y เป็นสอง อันนี้เราจะได้จุดผ่านของ แอล สอง แล้วนะ ทันไหมฮะ อันนี้คือจุดผ่านนะครับของ แอล สอง นะมันก็จะใช้หลักการอย่างนี้นะ ว่าแบบถ้าเราจะหาเส้นตรงสักเส้นหนึ่งก็ต้องรู้จุดผ่านแล้วก็ความชัน โอเคไหมฮะ ทีนี้ต่อมาเราก็ต้องหาความชันของ แอล สอง นะฮะ ซึ่งสมมุติว่าให้เป็น เอ็ม สอง ละกัน โอเคไหม ให้เป็น เอ็ม สอง ถ้าเราจะหา เอ็ม สอง เนี่ย เราก็ต้องใช้หลักการของเส้นตั้งฉาก น้องๆจำได้ไหมครับว่าเส้นตั้งฉากเขาว่ายังไง เขาบอกว่าถ้าเราเอาความชันของเส้นทั้งสองนะครับ คือ เอ็ม สอง เนี่ยกับ เอ็ม หนึ่ง เนี่ยคูณกัน มันจะต้องเท่ากับลบหนึ่งถูกปะ ใช้หลักของความชันของเส้นตั้งฉาก ซึ่ง เอ็ม สอง เนี่ยเป็นตัวที่เราต้องการหานะ เราต้องการหา ส่วน เอ็ม หนึ่ง ดูยังไง เอ็ม หนึ่ง ก็คือไปหาจากจุด A กับจุด B โดยการเอา y ลบกันก่อนใช่ไหม มันก็คืออะไร y สอง ลบ y หนึ่ง หารด้วยนะครับ แล้วก็ x สอง ลบ x หนึ่ง ให้ใครเป็นหนึ่ง ให้ใครเป็นสองก็ได้ จำได้ไหม เรื่องความชัน นะครับ ดังนั้นเราก็จะได้มันเป็น สี่ ส่วน สาม เท่ากับลบหนึ่ง แสดงว่า เอ็ม สอง อย่างเดียว อ่า เราก็ย้าย สาม ไปคูณกับ หนึ่ง ใช่ไหม แล้วก็ย้าย สี่ ไปเป็นตัวหาร นี่ก็คือความชันของ เอ็ม สอง นะครับ จะได้แล้วนะ จะเสร็จแล้วนะ สุดท้ายนะครับ ถ้าเราต้องการหาสมการเส้นตรง เราก็ต้องเข้าสูตรเนาะ เอาแบบตรงๆนะครับ น้องๆไม่ต้องไปพลิกแพลงอะไรมากเนาะ หาสมการ แอล สอง จากสูตรอะไรครับ จากสูตร y ลบ y หนึ่ง เท่ากับ m คูณกับ x ลบ x หนึ่ง อ่า x หนึ่ง y หนึ่ง ก็คือจุดผ่านที่เราหามาได้นะครับ ซึ่ง y หนึ่ง เราคือเลขสองเนาะ y หนึ่ง เราคือตัวนี้ จุดผ่านนะครับ แล้วก็ความชันของเราคือลบเศษสามส่วนสี่ x หนึ่ง ของเราก็คือลบเศษสามส่วนสองเสร็จแล้วนะฮะ ก็คิดเลขตรงนี้ก็จะเป็นคำตอบแล้วนะครับ โอเคเนาะ อ่ะครูครับเริ่มจากการเอา สี่ คูณตลอดนะ เอาเลขสี่มาคูณทางซ้าย เอาเลขสี่มาคูณทางขวานะครับ แล้วเราก็ตัดเลขสี่กันไป จริงๆแล้วมันก็คือการย้ายสี่จากขวาไปคูณทางซ้ายนั่นเองนะครับ เราเอาสี่คูณเข้าเนาะเป็น สี่วาย ลบแปด ทันไหม คูณเข้าอย่างนี้ คูณเข้าอย่างนี้นะครับ ส่วนทางขวาเราเอาลบสามคูณเข้านะ ลบ สาม เอ็กซ์ ทันไหมฮะ ลบ สาม เอ็กซ์ แล้วก็เอาลบสามเนี่ยไปเจอกับตัวหลัง ก็จะเป็นบวกเก้าส่วนสอง มีลบอยู่ตรงกลางนะ ลบอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ แต่เอาลบสามไปเจอกับลบสามกลายเป็นบวกเก้าติดลบตรงกลางเหมือนเดิม จบท้ายด้วยการเอาสองคูณตลอดอีกทีนึงนะ เอาสองคูณทางซ้าย เอาสองคูณทางขวา เพื่อกำจัดตัวหารนะฮะ นี่นะ เอาสองคูณนะ แล้วก็เอาสองเข้าวงเล็บนะครับ สองคูณสี่เป็น แปด วาย สองคูณแปดเป็น สิบหก ทางขวานะครับ เอาสองคูณเข้าไปที่ลบสามก็เป็นลบหก เอาสองคูณเข้าไปตรงกลางก็จะเป็นลบ แล้วก็เหลือแค่เก้า เพราะสองตัดสอง ตอนนี้มันไม่มีอะไรแล้วนะครับ น้องๆแค่คิดเลขไปนะ เราก็ย้าย หก เอ็กซ์ มาไว้ฝั่งซ้ายดีกว่า หก เอ็กซ์ ก็จะบวกกับ แปด วาย นะ ของเดิมมีอยู่ลบสิบหก ย้ายเก้ามาเป็นบวก ถูกไหมครับ น้องๆก็จะได้ หก เอ็กซ์ บวก แปด วาย ลบเท่าไหร่ อ่า สิบหก ลบไปเก้า หักกับ หักล้างกับเก้าเหลือเจ็ด เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ว่า หก เอ็กซ์ บวก แปด วาย ลบ เจ็ด เป็นสมการของ แอล สอง ทันไหม หก x บวก แปด y ลบ เจ็ด มี choice ไหม อ่ะ ไปดูกันนี่นะ หก x บวก แปด y ลบ เจ็ด ตอบ choice ที่ สาม นะครับ เรียบร้อย สรุปก็คือถ้าออกข้อสอบประมาณนี้นะครับ มันเป็นยังไงฮะ เขาก็จะให้เราเนี่ยหาจุดผ่านกับหาความชันซะก่อน เราก็หาทั้งสองอย่างแล้วเอามาประกอบกันใส่สมการก็ได้คำตอบ โอเคไหมครับ เรียบร้อยนะข้อนี้ถ้าใครทำเก่งๆ จะดูให้เร็วๆก็ดูได้นะครับครูก๊อบเห็นปุ๊บว่าเอ่อ แอล หนึ่ง มันมีความชัน สี่ส่วนสาม ถูกไหม แอล หนึ่ง เนี่ยมันมีความชันก็คือ y สี่ x สาม ความชันมันคือ สี่ส่วนสาม เพราะฉะนั้น แอล สอง มันจะต้องมีความชันเป็นลบถูกไหมอ่าลบเศษสามส่วนสี่ ซึ่งถ้าตามสูตรมันคือลบ a ส่วน b อ่ะน้องๆก็ไปดูว่าลบ a ส่วน b เนี่ยมันจะข้อไหนที่มันได้ลบสามส่วนสี่ก็คือข้อสองกับข้อสาม ส่วนข้อหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ลบสามส่วนสี่ก็ตัดทิ้งข้อสี่ก็ตัดทิ้งนะฮะก็เช็คจากความชันคร่าวๆได้ประมาณนี้นะครับ ลองไปทำดูลองไปทำดู ถามว่ายากไหมไม่ได้ยากนะครับครูก๊อบไม่ได้เอาโจทย์ที่ยากเกินจริงนะครับ อาจจะดูง่ายด้วยซ้ำสำหรับบางคนที่แบบโอ้โจทย์แบบนี้จะออกสอบเหรอก็ไม่แน่นะครับสำหรับคนที่เก่งๆแล้วก็ดีใจด้วยเรื่องพวกนี้มันอาจจะแบบง่ายสำหรับน้องๆหลายๆคน แต่ก็อย่าลืมว่ามันยากสำหรับหลายๆคนเหมือนกันนะ เอาใจช่วยนะครับ ลองฝึกซ้อมทำดูติดปัญหาตรงไหนยังไงมาคอมเมนต์คุยกันนะครับ อย่าปล่อยให้ความไม่รู้มันเป็นปัญหาเรื้อรังไปเรื่อยๆเนาะช่วยกันแก้ได้เราก็แก้นะครับ แก้ไม่ได้ก็พยายามนิดนึง โอเคไหมช่วยกันนะครับอ่ะนี่คือข้อที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อนะ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ อย่าเพิ่งยอมแพ้นะสำหรับข้อนี้ก็จบแล้วครับ สวัสดีครับ